จะจิบไหมจะจิบไหม โอ้ไม่จิบ โอ้ จะจิบไหม จะจิบไหม หันหน้ามา จะจิบไหม จะจิบไหม จะจิบไหมเนาะ ว่ายหาปลากินอยู่เนาะนี่เนาะ จะจิบไหมล่ะ จะจิบไหม โอ้ วนไปวนมาอ้าวไม่จิบ ย้อนกลับลงไปละไม่จิบ ไงเป็นงั้นไม่จิบ โอ้มานี่ละมานี่ละ จิบแน่คราวนี้จิบแน่ จิบแน่นอนเอาไปสองเม็ด <laughs> โอ้ เลือดเป็นทางเลย นั่นเลย โอ้เป็นชะโดลีลาครับชะโดลีลา จะจิบไหมเนี่ยมีลีลา อยู่ตรง เชือกผูกกอหญ้าสีขาวๆนั่นเลย เลือดส่องลงไปเป็นทางเลย ตัวไม่ใหญ่มากครับราวๆสักสักสามกิโล ชะโดตัวสีดำ ประมาณสามกิโล น้ำตรงนั้นก็น่าจะประมาณสัก สักสามเมตรครึ่ง น่าจะเจอเจอตัวกันไม่ยาก โอเคโอเค วันนี้มานั่งที่ ที่ห้างสูงสิบสี่เมตรครับวันนี้ครับ เปลี่ยนข้าง ที่ทำแต้มได้เยอะๆก็เป็นห้างที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับโน้นเลย ห้างลูกผสมครับโอ้มีปลาจิบตัวนั้นปลากรายครับปลากราย ตอนที่นั่งซุ่มก็เจอบ่อยเป็นปลากราย วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนข้างมานั่งฝั่งที่ ห้างสูงสิบสี่เมตรดู location กันครับ อยู่ตรงที่ เชือกเส้นสีขาวๆนั่นเลย ที่ผูกกอหญ้าเอาไว้ จมลงตรงนั้นเลย ดูวิวรอบๆเนาะดูวิวรอบๆ ห้างลอยนะเอ้ยห้างลูกผสมอยู่ฝั่งโน้น ทำแต้มได้เยอะมากครับ ฤดูกาลเนี้ย แล้วก็มีแพล่อง วันนี้วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่แปดก็มีนัดกับสมาชิก จะเข้าไปซ้อมยิงปืนที่สนาม จังหวัดอุบลครับ ฝากกดติดตามช่องเป็ดนักล่าด้วยนะครับ ทั้งยิงแบบ ปั้น เอ็ก แล้วก็ทั้งยิงชะโดนะครับ เป็ดนักล่าเป็นเป็นแนวสายล่านะครับซึ่งผันตัว เข้าไป ในสนามแข่งขันแล้วก็ มีโอกาส โชว์ผลงาน ทำถ้วยมาหลายสนามนะครับ ได้ถ้วยมาหลายสนาม คือลงสนามไหนก็ยังไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวจะใช้กล้องถ่ายภาพใต้น้ำ พาลงไปดู บรรยากาศ ตอนที่งมปลานะครับว่าปลาจะจมอยู่ลักษณะแบบไหน อยู่ตรงนั้นเลย โอเค เดี๋ยวลงไปงมกันครับ
น้ำตรงนี้ค่อนข้างลึกนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ กล้องถ่ายวิดีโอใต้น้ำเนี่ย พาเพื่อนๆลงไปงมกัน ไปดูบรรยากาศใต้น้ำกัน
อีกเรื่องหนึ่งที่เรากลัวมากนะครับเป็ดนักล่า <laughs> นึกอยู่ในใจอยู่ตลอดก็คือ ทำยังไงจะงมปลาเจอ ปลาชะโดที่ยิงจมลงไปแล้วเนี่ย น้ำตรงนี้ลึกประมาณ สามเมตรครึ่ง ค่อนข้างลึกครับ เรียกว่าไม่ลึกมากแต่ค่อนข้างลึก จากเชือกสีขาวนี่ครับจากเชือกสีขาวเนี่ย แกจมเฉียงๆลงหน่อยๆก็น่าจะอยู่ตรง ตรงเลยยอดผักกระเฉดออกมาประมาณสักวาหนึ่ง ก็เฉียงเฉียงลงตามตามที่เห็นในภาพคลิป แต่งมหาไม่เจอ ไม่เห็นฟองอากาศ แต่ลักษณะปลาก็คือปลาไม่ขยับเลยนะครับโดนไปสองเม็ดไม่ขยับเลย
น้ำก็บ่ขุ่นเด้ล่ะ
ไอ้ทีมงานมาดำ ดำอยู่พักหนึ่งละประมาณสักยี่สิบกว่านาทีแล้วไม่เจอครับ พื้นที่โล่งๆ โคลนก็ไม่ก็ไม่ลึกมาก
ให้กินเขาอิ่มเหมือน
ไม่รู้แกไปไหน อ่ะ ถ้าเจอหรือไม่เจอยังไง เดี๋ยวต่อกันที่ท้ายคลิปเลยครับ
เปิดแล้ว
โอเคครับ
โอ้ <laughs> หายากหาเย็นครับจำพิกัดผิด เป็ดนักล่าไปปักเสาไม้ไว้ตรงนั้น จริงๆปลาแกอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ <laughs> สามโลสามโลแน่นอนครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพิสูจน์กันโดนตรงไหน อ่าขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือ ไปอ่ะ เกือบหาไม่เจอครับ ดูนะ กระสุน กระสุนหนึ่งรูทะลุ สองรูที่เข้าไป นัดไหนเป็นนัดแรกนัดไหนเป็นนัดสองนะครับ อันนี้ กระจายน่าจะเป็น เออ เดี๋ยวดูภาพช้าแล้วกันครับ อ่า ก็จะจะฝากทีมงานเอาไปต้มนะครับตัวนี้ <laughs> ทีมงานมาช่วยงม ต้องมีต้องมีสองโลเก้าถึงสามโลครับ โอเค อ่าสำเร็จสำเร็จ สำเร็จสำเร็จ
ตักผมเรื่องผีมันไหลไต่สองเนี่ยโอ้พากันเป็นว่าเฮ้ยเนี่ย
เอ อ หากันเป็นว่า
มันได้ปิดคลิปเลยเนี่ย
อ่า ยิงจากบนห้างครับ ห้างสูงสิบสี่เมตร ดูสภาพแวดล้อม กอหญ้าขนาดใหญ่ คือแกเข้ามาอยู่แกติดใจเลยตรงเนี้ยประทับใจเลย จังหวะโอกาสยิงมีมีมีสูงมาก แต่ตอนยิงแล้วจะหาปลาไม่เจอเนี่ยโอ้ก็มีสูงเหมือนกันโอเค อ่ะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ครับ อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับ ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเป็ดนักล่าจะกลับขึ้นฝั่งแล้วก็ ไปซ้อมที่สนามนะครับวันนี้วันนี้จะเข้าซ้อมที่สนาม มีปืนอันซูดมาใหม่กระบอกหนึ่ง เป็ดนักล่าจะเอาไปให้อาจารย์ ของเป็ดนักล่าเทสนะครับวันนี้โอเค อ่าฝากกดติดตามครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ